สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่กันอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถแทรกเตอร์นะครับ แชมป์นั่นเองนะครับ MX 6255นะครับตัว Direct Injection นะครับเกียร์กลางนะครับ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์กลางนะครับ นี่นะครับเดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับพร้อมชุดโลหะ คันนี้เครื่องยนต์4สูบนะครับ55แรงม้านะครับ ยางดีนะครับ4เส้นยางหน้าเป็นยางดอกสร้อยนะครับด้านหลังเป็นยางบั้งนะครับตามสไตล์แชมป์นะครับคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดินหน้าคันล่างนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็นผันพวนนะครับเป็นผัน6นะครับใบ24นะครับ คันนี้เป็นรถเช็คปรับสภาพนะครับก็เก็บงานสีให้ใหม่นะครับทั้งฝากระโปรงแล้วก็ชุดใบมีดด้านหน้านะครับ นี่เลย ใครที่ต้องการหารถแทรกเตอร์แชมป์นะครับรถรุ่นแรงๆนะครับ55แรงม้านะครับเชิญที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับคันนี้ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับส่วนใหญ่แชมป์จะไม่มีเล่มทะเบียนนะครับลูกค้าแต่ก็มีบางคันที่มีเล่มทะเบียนนะครับที่ร้านก็มีอีกหนึ่งคันนะครับเป็น MX 6255ที่มีเล่มทะเบียนนะครับแต่คันนี้ไม่มีนะครับผมแรงบิดนะครับ210นิวตันเมตรนั่นเองนะครับ รถแทรกเตอร์แชมป์นะครับศูนย์จำหน่ายอะไหล่หรือศูนย์ตัวแทนจำหน่ายนะครับก็นี่เลยครับซับทวีเอนจิเนียริ่งนะครับอยู่จังหวัดนครสวรรค์ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ใครที่สอบถามนะครับรถแทรกเตอร์แชมป์แล้วน่าเล่นไหมนะครับก็ถือว่าราคาประหยัดครับเล่นได้นะฮะ แต่ก็ถ้าไกลศูนย์ก็โทรติดต่อที่ศูนย์นครสวรรค์เลยครับศูนย์ใหญ่นะครับคันนี้ใบมีดหน้าพร้อมผานพวนนะครับอยู่ที่ 175,000 บาทนะครับ 175,000 บาทนะครับรถแทรกเตอร์แชมป์อ่ะเดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ที่มันเป็นยังไง พวงมาลัย power นะครับลูกค้า ใบมีดขึ้นไวนะครับ ถอยหลังนะครับ เคลื่อนสี่ล้อนะครับ175,000 บาทนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับรถแทรกเตอร์แชมป์นะครับ MX 6255นะครับเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร 087 522 3883 095 339 9988 นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้าเข้ามาทดสอบขับกันได้นะครับราคาต่อรองได้ส่งฟรีในระยะทาง300กิโลเมตรแรกนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ